ตอนนี้เราอยู่ในรถนะครับ สปอร์ตนะครับ ตัวนี้ สองพันยี่สิบสอง นะ Next Gen นะครับ ตอนนี้เรือนไมล์นะ วิ่งมาแค่ สี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ โอ้โห ป้ายแดงสดๆร้อนๆเลยนะครับ ดูสเปคกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ใช้ ไอ ดี เอ สิบสี่ ในการ test ทดสอบสเปคเครื่องนะครับ Qualcomm นะครับ เป็นแบบ สอง ซี พี ยู ด้วยนะครับ ก็คือ สี่ core นะครับ บวกได้ สี่ core นะครับ ก็เป็น แปด core นะครับ Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ ทำงานเร็วมากนะครับ ก็เดี๋ยวลอง test ดูก็ได้นะครับ เปิดดูแบบนี้เลยนะครับ control พวงมาลัยนะครับ ใช้ได้ปกตินะ เปลี่ยนเพลงนะครับ ผ่าน control พวงมาลัยได้เลยนะครับผมกดพวงมาลัยเปลี่ยนเพลงได้
นี่ครับกล่องละยี่สิบโอ้นี่ครับเรือลำนี้ได้กุ้งเยอะมากครับทุกคนโอ้
นะครับ มีแอป Netflix มี Play Store นะครับ สามารถเล่นได้นะ CarPlay Box เนี่ยมีหลายยี่ห้อเนาะ แต่ว่า ตัวที่ แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะ อยู่ในไทยนะ อันนี้แบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะครับ ที่แนะนำนะครับ ก็ ราคานะฮะ บางทีก็อาจจะไม่ได้ถูกเท่ากับพวกที่หิ้วมานะ แต่ว่ารับรองว่าการแก้ปัญหาการ service เนี่ย อันเนี้ยเราซื้อบริการตรงนี้นะครับ เพื่อความสบายใจ เพราะว่ากล่องเนี่ยมัน support รถได้หลายรุ่น แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ารถทุกรุ่นจะใช้งานได้นะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์เวอร์ชันของรถด้วย ของ เวอร์ชันของ CarPlay ของรถรุ่นนั้นด้วยนะครับ